คำถามคล้ายเดิมนะบอกว่าการจะเห็นสภาพเป็น สภาพทางกายนะเป็นโครงกระดูกเราต้องคิดนำไปก่อนใช่ไหมนะคิดนำครับถ้าไม่คิดนำเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยนะอย่างแม้กระทั่ง เรา จะเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย แล้วบอกว่าให้มีสติเป็นธรรมชาติให้รู้เองเห็นเองอะไรเนี่ยนะคำว่ารู้เองเห็นเองเนี่ยจริงๆแล้ว advance แล้วนะมันไม่ใช่ ลักษณะจิตที่อยู่ดีๆมันเห็นได้ไม่ใช่แบบนั้นนะอย่าสับสนนะคือจิตที่รู้เองเห็นเองตามธรรมชาติเนี่ยมันเป็นจิตที่ทรงอยู่ในอาการรู้แล้วก่อนที่มันจะทรงอยู่ในอาการรู้ได้เราต้องตั้งใจรู้อะไรขึ้นมาก่อนนะเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะไปถึงจุดที่จิตเนี่ยเขาเดินเองรู้เองเห็นเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ บอกว่าเวลานั่งสมาธิในช่วงที่ร่างกายป่วยบางครั้งในสมาธิเห็นเหมือนคลื่น เป็นวงนะเข้าหาดวงตาแล้วก็เคลื่อนออกไปไกลเหมือนตาดูดเข้ามานะแต่ไม่เห็นตามไป มันเป็นสภาพของจิตเนี่ยนะจิตหดจิตขยาย คือคุณสังเกตง่ายๆตอนที่มันเข้ามาเนี่ยนะไอ้ที่เป็นวงๆเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับตีวงแคบเข้ามานะหรือมี คือไม่ถึงกับอึดอัดแต่ว่าไม่ได้โล่งไม่ได้โปร่งไม่ได้สบาย เหมือนตอนที่มันขยายออกไปนะ ดูเป็นความไม่เที่ยงของจิตของสภาพทางใจนะ คือตรงเนี้ยเราต้องคิดนำ เราต้องบอกตัวเองไว้ก่อนทำความเข้าใจไว้ล่วงหน้าว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือภาวะความไม่เที่ยงทางใจ การปรุงแต่งทางใจที่แสดงความไม่เหมือนเดิมให้เราเห็นนั่นเอง แค่เราเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิม มันไม่เที่ยง นั่นแหละที่สุดของงานทางวิปัสสนาที่เราจะทำ ไม่ต้องไปทำอะไรมากกว่านั้นเลยนะ อย่านึกว่าภาวะพิเศษที่มันเกิดขึ้นเราจะต้องทำอะไรพิเศษขึ้นไป เราทำแบบที่มันธรรมดาเป็นปกติเหมือนกับดูลมหายใจเข้าออกนั่นแหละคือเห็นว่ามันเข้ามาแล้วต้องออกเป็นธรรมดามันเป็นแค่ธาตุลมที่พัดเข้ามาแล้วมันก็คืนกลับไปเหมือนไงวงที่คุณว่าเนี่ยมันก็คือภาวะทางใจ ภาวะทางจิตนะที่มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเสื่อมลงเป็นธรรมดา